ปลา ปลาบ่
ได้เต่า ได้เต่า
เต่า เต่า เต่า
โอ้ ฝีมือครับ นี่แหละครับ โอเคครับผม นี่นะครับ อันนี้คือหายังบ่แล้วครับ ก็ถือว่าได้อยู่ครับ ครับ สวัสดีครับ พบกับผมอีกแล้วครับ บ่าวดงอินดี้ครับผม มื้อนี้ก็อากาศหนาวๆ เย็นๆ เนาะครับ ก็พอดีทีมงานเพิ่นชวนมาดูดปลาคือเก่าครับ แต่ว่าบ่อนี่คือเป็นบ่อธรรมชาติอีหลีครับผม เอาครับ มาชมกันนะครับ บ่อนี้เลยครับ ปลาก็ธรรมชาติครับพวกครับ แต่ปลานี่หลายครับ แต่ปีนี้ก็บ่มั่นใจคือกันครับ เพราะว่าพี่น้องลงเอาอยากหลายแล้วนะครับ ทีมงานกะโอ้ครับ สองสามเครื่องดูดแล้วนะครับ ไปเบิ่งกันเลยนะครับ สำหรับเครื่องดูดน้ำมากะได้ซ่อมครับ สองเครื่องครับ ตัวนี้กะใช้การบ่ได้ครับ ตอนนี้ดูดอยู่เครื่องนึงครับ แต่สิแห้งอะไรบ่ได้ครับ ตัวนี้กะต้องซ่อมครับ บ่ขึ้นครับ น้ำก็ได้ แต่ใส่เครื่องน้อยครับตอนนี้ ปลากะใกล้สิได้แล้วครับ แห้ง ไม่ได้ ไม่ได้ โซ่มึงดูไม่เท่า <laughs> เด้อครับผม ดูแลวครับ น้ำแห้งเจอกันครับ มื้อนี้บ่ค่ำนะครับ มื้อนี้คาดว่าประมาณบ่ายๆ ก็ได้เก็บปลาครับ เอารอติดตามครับ สำหรับบ่อนี้ครับผม เจอกันครับ ครับ ตอนนี้ก็หาปลาแล้วครับ ก็หมานอยู่ครับ
ปลา ปลาบ่
ได้เต่า ได้เต่า
เต่า เต่า เต่า
โอ้ ฝีมือครับ เจ้าของบ่อเพิ่นครับผม เฮ้ย เบิ่งเอาครับ ปลาก็ยังบ่ได้หลายครับตอนนี้ครับ รอลุ้นต่อไปครับผม เพราะว่ายังบ่แห้งปานใด รอลุ้นเจ้าบ่อครับ เจ้าบ่อนี่ต้องส่ำแข้งขึ้นนะครับ รุ่นนะ เอาหอยก่อน
เออ บอกมาเลย เอาน้ำมาถังหนึ่ง
โอ้ คือครับ กองขยะ
ถังไง 10 ลิตรถังหนึ่ง
โอ้ นี่ก็ขูดเอาเลขอยู่ครับ มันเป็นการอันหาปลาแล้วครับ มานี่ขูดเอาเลขแล้ว เห็นตัวไหน เห็นตัวไหน โอ้ย วิทย์วันที่ 1 แล้วเนี่ย
คนเล่นหุ้นไหน
เล่นหุ้นนี่ โอ้ คนจนเล่นหวย คนรวยเล่นหุ้น โอเคครับผม ฝากติดตามต่อไปคือเก่าครับผม เจ้าบ่อเฮายังบ่ได้ครับ ตอนนี้ก็ต้องลุ้นเอาเจ้าบ่อครับ นี่ครับ สองเครื่องเฮาก็ยังโอเคอยู่ ปลาสีโฮมอยู่นี่แหละครับ จังยังบ่เห็นเจ้าบ่อนะครับ ตอนนี้ก็ จะดุ้ง จะดุ้งเนาะ มึงดูฮะ สิมานี่วะฮะ จะดุ้งบ่มานี่แล้วเนาะ จะดุ้งมาเนี่ย โอ้ย บ่คือบ่อก่อนได้แต่ปลาซิวได้ <laughs> เป็นคนย่อเหรอวะ
ตามอีกแล้ว
ครับ ตอนนี้ก็
มันมีเหยื่อตัวหนึ่งนี่นะ มาปล่อยใส่หม้อนี่ ไปลูกไปเลย
ตัวอะไรยาวๆ เฮ้ย
ตัวอะไร ปลาดุก เฮ้ย
เอาไหลลงไปเลย
โอ้ย ปลากะค่อนข้างหลายอยู่ครับ
ไหลลงไป
ครับ จับเอียนมาเนี่ยตัวหนึ่ง เอาเอียนมา ลงหม้อเร็ว
รอแต่คนลงครับตอนนี้ ปลากะ ปลาค่อเฮากะบ่หลายปานใดครับ ตอนนี้ก็ได้ มีแต่ปลาธรรมชาติคือว่าแล้วเนาะ กับบ่อนี่ก็ได้
บ่หลายได้บ่จากบาง 30
<laughs> เดี๋ยวรอชมบัดพุ้นละครับ เขาเอาขึ้นไปเนาะ จังเบิ่งกันครับผม
มันอยู่ในตม
อันนี้ก็รอคนลงเอาครับ
เด้อ เด้อ ตัวเด้อ
บ่ได้ตั๋วครับ
เอาขึ้นเด้อ เฮ้ย
นี่ครับ เห็นไหมครับ ตัวใหญ่นะครับ
เดี๋ยวเบิ่ง เดี๋ยวเบิ่งจักหน่อย เดี๋ยวเบิ่งรถ
น้ำมันก็ยังบ่แห้งครับตอนนี้ครับ กะตรงนี้กะเฮาก็ยังบ่ได้เอาอยู่เนาะ นี่ตรงนี้กะปลาดุกครับ เพิ่นว่าเพิ่นเห็นแล้วครับ ปลาดุก บ่อนี้กะยังหลายอยู่คือเก่า บ่อนี้ก็ได้
เรียกมาที่ไหน เขาเป็นลมแล้วเปล่า
ดูดบ่แห้งครับผม ปลาดุกกะนี่แหละครับ ดุดเขานี่ครับ ปลาดุกกะดุดเขาขอนครับ โอเคครับผม เดี๋ยวไปชมกันเลยครับ ที่เขาเอาขึ้นครับ ว่าได้หลายบ่หลายเนาะครับ ตอนนี้ผมก็พาพี่น้องมาเบิ่งอยู่ในกระสังแล้วเนาะครับ ครับ นะครับ อันนี้คือหายังบ่แล้วครับ ก็ถือว่าได้อยู่ครับ ได้ทั้งหอย ได้ทั้งปลา ได้ทั้งเต่า ครบเซต บ่อธรรมชาติเฮา
จ่มไปจังอย่างนี้ ฮะ จ่มไปจัง
เอาดีๆ เอาดีๆ อันนี้กะได้การครับเพิ่น ถ้าบ่มีเพิ่นนี่กะ งานนี่กะบ่สำเร็จนะ
ได้การ
<laughs> ก็บ่มีเพิ่นนี่ก็บ่สำเร็จกับงานนี่ รอให้เพิ่นไล่เพิ่นลงเอาอีกรอบหนึ่งครับ เดี๋ยวรู้กันครับ ยังบ่รวมปลาครับ ตอนนี้ก็ได้ถือว่าได้หลายเติบอยู่ครับ ปลาปากกะ ปลาปากธรรมชาติเฮาก็อยู่นี่แหละครับ เย่ครับ ถ้าเพิ่นรวมปลา เอาปลาตัวนี้อีกเนาะครับ เจอกันครับ ครับ ตอนนี้ก็เป็นที่แห้งเรียบร้อยแล้วเนาะครับ ก็พากันพีเอาปลาเจ้าบ่ออยู่ครับ สำหรับทีมงานก็พยายามอยู่ครับ เอ้า หามนุษย์ปลาเจ้าบ่อนะ เออ ที่ไหน โอ้ นี่ครับ เฮ้ย พระเอกช่องผมมัน ที่ไหน บ้า นี่แหละครับ ที่จริงก็ได้หลายกว่านี้อยู่ครับ แต่พีเอาตัวนี้ครับ ดู <laughs> เอาซ่อนลงเลยว่านี่ นี่แหละครับ โอเคครับผม นี่ปลาเจ้าบ่อ โอเคครับผม เอาครับ คลิปนี้กะคือสิบ่มีหยังหลายแล้วครับ เพิ่นกะ
ปล่อยลงอีก ปล่อยลงอีก
อันนี้เพิ่นกะพยายามสิมาป้านสิซะอีกครับ เพราะว่ายังเห็นปลาค่อกับปลาดุกอยู่เนาะครับ ตอนนี้ก็ได้ ก็โอเคครับ คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายแล้วครับ เพราะว่าแห้งแล้ว ปลาเจ้าบ่อเฮาก็ได้แล้วครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับผม บ่าวดงอินดี้เหมือนเดิมครับผม ขอบคุณที่ติดตามครับ ขอบคุณครับ